รู้หรือไม่ สีแดงกลับเคยเป็นสิ่งต้องห้าม และถูกตีตรากับคำว่า หญิงโสเภณี ในยุคกรีกโบราณ การออกกฎหมายกำหนด มีการบังคับให้ผู้หญิงบริการทาลิปสีแดงเพื่อบ่งบอกสถานะที่แตกต่างจากสตรีที่ถือว่ามีเกียรติ เพื่อไม่ให้ปลอมตัวเป็นสตรีชนชั้นสูง หรือในบางวัฒนธรรมของยุโรปยุคกลาง การทาลิปสติกสีแดงถูกตีตราว่าเป็นการยั่วยวนทางเพศ ภาพลักษณ์ของหญิงโสเภณีจึงถูกโยงเข้ากับริมฝีปากสีแดงมาเนิ่นนาน ยิ่งถูกกดทับมากเท่าไหร่ การทาลิปสติกสีแดงก็ยิ่งกลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านมากขึ้น
เมื่อเข้าสู่ศตวรรษที่ยี่สิบ
ลิปสติกสีแดงกลายเป็นเครื่องสำอางแฟชั่นที่แพร่หลาย นักแสดงภาพยนตร์ยุคแรกๆ ในนครฮอลลีวูดช่วยผลักดันให้ลิปสติกสีแดงเป็นที่นิยมในวงกว้าง ผู้หญิงยุค หนึ่งเก้าสองศูนย์ มองว่าการแต่งหน้าด้วยสีแดงเป็นการแสดงออกถึงความกล้าหาญ มีเสรีภาพทางเพศและสังคม แม้ว่าจะยังคงถูกค่อนขอดว่าเลียนแบบโสเภณีอยู่บ้าง แต่กระแสความนิยมกลับแรงขึ้นจนหยุดไม่อยู่ ปัจจุบันการทาลิปสติกสีแดงได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของพลังและความมั่นใจของผู้หญิงยุคใหม่ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร หรือจะประกอบอาชีพอะไร การทาปากแดงก็ไม่ได้บ่งบอกถึงความเลวร้ายอย่างที่เคยถูกมองในอดีตอีกต่อไป แต่คือการบอกว่าฉันกล้าหาญ ฉันมั่นใจ และฉันเป็นเจ้าของตัวเองอย่างแท้จริง